สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน สุภโชคสารชาติ ชื่อนี้นะครับ นักเตะทีมชาติไทย ก็ได้ไปสร้างผลงานที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ที่เจลีกญี่ปุ่น กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ การเล่นของสุภโชคสารชาติในแมตช์ล่าสุด ก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะมีผลสกอร์มาเสมอนะครับ แต่ก็ถือว่าเห็นพัฒนาการชัดเจนของสุภโชคตั้งแต่ไปค้าแข้งที่เจลีกว่ามีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ และณวันนี้เนี่ยเขาก็เป็นกำลังหลักของสโมสรไปแล้วครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดี น่าภาคภูมิใจ ว่าในระยะต่อไปจากวันนี้ถึงอนาคตเนี่ยสุภโชคสารชาติหรือเจ้าเช็คเนี่ยก็จะมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยได้อย่างมีคุณภาพ ตามรอยรุ่นพี่ๆอย่างโกอุ้ม เจชนาทิพย์และก็หลายๆท่านนะครับที่ไปค้าแข่งอยู่ที่เจลีก ก็อย่างที่ผมเคยพูดแล้วครับว่าสไตล์การเล่นฟุตบอลของเจลีกมันแตกต่างจากบ้านเราพอสมควร แต่ในระยะหลังจากการที่เราเห็นทรูแบงคอกของโค้ชทัชตะวันเนี่ยขับเคี่ยวกับทีมต้นตารางของเจลีกอย่างมารินอสได้อย่างสูสี ถามว่าเราแพ้ไหมเราแพ้แค่ลูกเดียวครับ แพ้จุดโทษด้วย จากการพบกันทั้งนัดเหย้านัดเยือน เราก็ทำประตูเขาได้เหมือนกันนะครับ ก็เห็นว่าเราไม่ได้ห่างจากเจลีกมากในระยะนี้ แต่เท่าที่เห็นปรากฏการณ์ของเจชนาทิพย์ที่กลับมาเล่นที่ไทยแล้วต้องมาปรับ speed ปรับเทคนิควิธีการเล่นเข้าหาผู้เล่นของไทยเนี่ยที่ยังค้าแข่งอยู่ในลีกไทย ก็เป็นความจำเป็นครับที่เราจะต้องปรับคุณภาพในลีกของเราเนี่ยให้ขึ้นไปในระดับสากล อย่าพูดว่า เจแปน เลยครับ อย่าพูดว่า J เจ ลีกเลย เราพูดถึงสากลดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ญี่ปุ่นหรือ เจแปน เวเขาโฟกัสก็คือเทคนิคการเล่นฟุตบอลในระดับโลก ที่ทุกวันนี้ speed บอลของเจลีกเป็นแบบนี้ วิธีการเล่นเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขายกมาตรฐานการเล่นของเขารูปแบบการเล่นของเขาไปสู่ระดับโลกครับ ดังนั้นเราไม่ต้องไปดูไกลครับ ดูที่ญี่ปุ่นก็พอแล้วครับว่าการเล่นระดับโลกเนี่ยเขามี speed ประมาณไหน วิธีการเล่น passion ต่างๆของนักเตะเขาเป็นยังไง สิ่งที่นักเตะไทยไปเรียนรู้จากเจลีกเนี่ยจึงเป็นประโยชน์อย่างมากกับทีมชาติไทยและวงการฟุตบอลของประเทศไทย และเราก็ได้ประโยชน์มาสู่ทีมชาติไทย รวมทั้งต้องยินดีนะครับที่เรานำโค้ชเยี่ยมๆจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามา สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่ผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าเราต้องไปนิยมญี่ปุ่นหรืออะไรทั้งสิ้น แต่เราตัดอคติออกให้หมดเลยครับมุมมองต่างๆถ้าเรามีอคติอะไรแล้วเนี่ยมันจะไปบดบัง มันจะไปบดบังบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มันถูกต้อง ความจริงแล้ว ระบบของเจลีกหรือระบบของญี่ปุ่นเนี่ย เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบฟุตบอลของสากลมาอย่าง มาอย่างถี่ถ้วน ในขณะที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีคนเก่งอยู่เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าในบรรดาคนเก่งนี่มีจำนวนน้อย สิทธิ์เสียงอะไรก็มีน้อยอาจจะมีน้อย แล้วก็ขีดจำกัดในการทำงานเนี่ยถ้าจัดกันเป็นรูปแบบเป็นระบบแล้วเนี่ย เราอยู่ในระบบก็จริงครับว่าขอบเขตหน้าที่เรามีเพียงเท่านี้แล้วเราจะไม่ทำเกินหน้าที่ทั้งทั้งที่เราที่ทั้งทั้งที่เราก็รู้นะครับแต่เราก็ยังทำหน้าที่ในขอบเขตเราอยู่อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการทำงานเพียงแต่ว่า ถ้าวงการฟุตบอลหรือว่าวงการต่างๆทุกวงการเลยครับ ในบ้านเราเนี่ย ถ้าเราไม่พูดกันถึงระดับสากล ว่าหลักการสากลจริงๆเป็นอย่างไร สิ่งที่มันอยู่ในระดับโลกตอนนี้เข้าไปถึงไหนแล้ว โดยเรารู้เฉพาะตัวแล้วเรามานำมาปรับปรุงสู่องค์กรใหญ่ของเรา และผู้ที่ อยู่ในระดับที่สามารถทำอะไรได้ กลับไม่มีทัศนะไม่มีการมองเห็น ในความเป็นสากลแล้วเนี่ย มันก็ยากยิ่งครับที่มันจะพัฒนาไป ดังนั้นนะครับสังคมไทยเราหรือว่าวงการฟุตบอลเราเนี่ย ต้องเปิดโอกาสในการแสดงความคิดเห็นและการพูดและเราต้องรับฟังโอกาสนั้นด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง ว่าสากลเข้าไปถึงไหนแล้ว นะครับโค้ชโปรไลเซน ที่หูตากว้างไกลนะครับนักเตะ ที่ไปเตะอยู่ต่างประเทศ อย่างเจลีกอย่างยุโรป หรือใครก็ตามแต่ครับ ที่มีมุมมองที่มันก้าวหน้าทำให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในวงการเรามันดีขึ้นเนี่ย ต้องกล้าพูดออกมาครับ ต้องกล้าพูดออกมาเหมือนอิชิอิเนี่ยเขากล้าพูดเขากล้าเสนอแนวความคิดเห็นเพราะมันจะเป็นสิ่งที่ ทำลายสิ่งที่มัน เป็นเรื่องผิดปกติในบ้านเราให้มันน้อยลงเพื่อจะก้าวสู่จุดที่มันสำเร็จ ดังนั้นเนี่ย เราต้องกล้าแสดงความคิดเห็น อย่าปัดความรับผิดชอบว่ามันไม่ใช่หน้าที่หรือมันเกินหน้าที่ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องผมคิดว่านะ เรามาช่วยกัน ระดมความคิดเห็นเพื่อจะทำให้ มันดีขึ้นในเชิงสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ตัดผมคิดว่านะ การทำแบบนี้ไม่ ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไร แต่แต่ในในส่วนที่ที่มีกระแสออกมาแล้วมันไม่เป็นประโยชน์เนี่ยที่มันบิดเบือนแล้วมันทำให้วงการเราไม่ไปไหนมาไหนต่างหากนะครับ ที่มันควรจะน้อยลงนี่มันเรื่องแปลกนะ ในบ้านในเมืองเราเนี่ย สิ่งที่มันเกี่ยวกับเรื่องเหตุผลที่เป็นประโยชน์ ผู้ที่รู้กับ มีมารยาท นะครับแน่นอนครับคนที่มีปัญญาเขาจะมีมารยาทคือเขาไม่อยากจะพูด พอพูดมาแล้วเนี่ยมันเกินหน้าที่ อ่ามันมันดูน่าละอายใจ อันนั้นใช่ครับ แต่ เราจะต้องรู้ว่า ไอ้สิ่งที่เราพูดออกมาหรือแสดงความคิดเห็นออกมามันจะเป็นประโยชน์ เพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่เรามองดูแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำพานำพาความสำเร็จมาสู่ วงการฟุตบอลไทย แต่ส่วน ผู้ที่มีความรู้รองลงไปหรือมีทัศนคติที่ไม่ถูกต้อง ออกมาแสดงความความคิดเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับเสียงดังกว่า พอเสียงดังกว่าเนี่ยทิศทางมันก็เลยไปในทางที่ผิดเพี้ยน ดังนั้นนะครับ เราอย่ากล้าแค่ในเตาครับ เราต้องกล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ ให้มันดีขึ้นอย่างบริสุทธิ์ใจ หรือภาษาอีกด้านหนึ่งก็คือความกล้าหาญทางด้านจริยธรรมความกล้าหาญทางด้านความถูกต้อง ดังนั้นนะครับ การมองญี่ปุ่นหรือมองเจลีกมันก็เหมือนกับเราดูโลกกว้างใบนี้แหละเพราะว่ามันเป็นสะพานทอดมาเพราะว่าเจลีกเขามองโลกกว้าง เขานำสิ่งที่สูงสุด คือปรัชญาสูงสุดในการทำฟุตบอลระดับโลกเนี่ย มาใช้ ในประเทศของเขาในฟุตบอลของเขา เมื่อเราไม่อยากไปศึกษากว้างขนาดนั้น ถ้าเราไปพูดถึงเรื่องฟุตบอลระดับโลก มันก็ดูไกลไกลเรามันก็ดูเราแสดงความคิดเห็นเกินตัว นะครับ อันนี้มันเป็นมารยาทคนคนรักษามารยาทก็เยอะครับ ส่วนคนส่วนคนที่ไม่ได้รักษามารยาท นะครับแล้วแสดงความคิดเห็นแบบ ผิดเป้าประสงค์ ไม่มีโฟกัส แล้วก็มันไม่เป็นประโยชน์เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราอยากจะอ้างอิงโดยที่เรา safe นะครับอยู่ใน safe zone เนี่ย ผมคิดว่าเราอ้างอิง Japan Way ก็ได้ เพราะระบบ Japan Way เนี่ยเป็นระบบที่สร้างขึ้นมาจาก การวิเคราะห์วิจัยมุมมองในระดับโลกอย่างแท้จริงครับ เราสามารถอ้างเพื่อนบ้านเราได้โดยที่เราต้องตัดอคติคำว่าเราไปนิยมญี่ปุ่นออกให้หมด และเราจะต้องเลิกคิดในสิ่งที่ไร้เหตุผล ทีนี้นะครับที่ผมพูดเรื่องฟุตบอลโลกบ่อยๆ เพราะว่าที่จริงแล้วถ้าดูมุมมองต่างๆไม่ว่าจะเป็นโค้ชฟิลิปทูซิเย่ หรือ วงการฟุตบอลต่างๆที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับนักฟุตบอลอยู่ในภูมิภาคเอเชียหรืออาเซียนเนี่ย ถ้าเป็นชาวยุโรปหรือเข้ามาจากประเทศที่อยู่ในระดับโลกเนี่ย เขาจะพูดกันเรื่องฟุตบอลโลกเท่านั้นแหละครับ แต่บางสิ่งบางอย่างนะครับ เราก็ต้องพัฒนาภายในหรือพัฒนาภายในภูมิภาคเราให้ดีตัวนั้น ยังไงยังไงก็ better together อยู่แล้วครับ เป็นแนวทางที่ถูกต้องของมาดามแป้ง คือมันต้องดีขึ้นมาจากเนื้อในจริงๆ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่เราควรจะทำแต่สิ่งที่เราควรจะมาพูดกันและเป็นหัวใจของหลักของวงการฟุตบอลไทยเนี่ย มันควรจะเป็นแนวทางระดับโลกและเราต้องมุ่งตรงไปสู่จุดนั้น ผมเคยพูดหลายคลิปแล้วครับว่า ฟุตบอลในระดับบ้านเราภูมิภาคเราหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็ทำให้เต็มที่ครับ แต่เราจะต้องไม่ยกในสิ่งเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ในระดับที่เป็นหัวใจ มันจะต้องมี มีความแตกต่าง ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะตั้ง mindset ตั้งความรู้สึก และเป้าหมายที่มันถูกต้องชัดเจน เกี่ยวกับแนวทางของฟุตบอลเราต้องตั้งเป้าหมายให้มันสูงแล้วก็ไปให้ถึงครับ ถ้าเกิดว่าเราไปติดกับดักอะไรบางอย่างในความคิด มันก็จะกลายเป็นความรู้สึกของเรา เช่นเราต้องการเป็นที่หนึ่งอาเซียนจนเราลืมคิดว่าเราจะต้องก้าวหน้าต่อไป แต่ก่อนเราเคยอยู่ ในระดับฟุตบอลเดียวกันกับอุซเบกิสถาน ญี่ปุ่นเกาหลี หรือแม้กระทั่งซาอุดิอาระเบียเนี่ย ก็ไม่ได้ห่างเราเยอะครับห่างจริงแต่มันไม่ได้ห่างเราเยอะเมื่อก่อนก็ไม่ได้ห่างเราเท่าไหร่ แต่วันนี้ เรากลับมองระดับนั้นเป็นระดับที่ห่างไกลเรา และเราก็มาโฟกัสที่เราจะเอาที่หนึ่ง วนเวียนวนเวียนอยู่นี้นับสิบยี่สิบปี ที่หนึ่งในอาเซียนเนี่ย ความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราอาจจะเป็นที่สองในอาเซียนก็ได้ครับ แต่เราอาจจะไปติดกลุ่มอยู่ในระดับแนวหน้าของเอเชีย แล้วการเป็นที่สองของอะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามองไปไกลมองไปข้างหน้าเนี่ย เราขึ้นไปในระดับกลางหรือระดับต้นของเอเชียหรือไประดับโลกได้เนี่ย ที่หนึ่งของเอที่หนึ่งของอาเซียนมันได้อยู่แล้วครับ แต่การถ้าเกิดเราเผลอไปมองไปมองล่างคือไปมองที่หนึ่งอาเซียนจนเราลืมพัฒนาในการมองจุดต่อไป คือความก้าวหน้าไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลก เราให้ความสำคัญเป็นรองนะ จิตใจเราไปฝักใฝ่ในการเป็นที่หนึ่งในภูมิภาคนี้แล้ว เผลอๆเราจะตกลงไปเป็นที่สองที่สามในภูมิภาคนี้แล้วมันยิ่งจะห่างชั้นจากที่หนึ่งหรือระดับกลางของอาเซียนเอเอเชียหรือระดับโลกไปอีก ดังนั้นนะครับ เราจะมองข้างหลังครับเราต้องมองไปข้างหน้า ความก้าวหน้าคือการมองไปข้างหน้าครับ เราจะย่ำอยู่กับที่ไม่ได้ ตรงนี้แหละครับเป็นหัวใจสำคัญในการมองก้าวต่อไป และ และปรากฏการณ์ของสุประโชค หรือนักเตะไทยหลายๆคนนะครับ อย่างมิเคลสันเนี่ย ก็ได้ยินข่าวคราวว่ามีโอกาสจะไปร่วมกับสโมสรเลสเตอร์ ที่อังกฤษนะครับที่มีโอกาสที่จะขึ้นมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในฤดูกาลหน้าอย่างสูง ก็ถือว่าเป็นข่าวคราวที่ดีมากๆและหลายสิ่งหลายอย่างมันกำลังพัฒนาไป โดยการทำงานเหล่านี้เป็นการทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราอย่างเงียบๆอย่างเงียบๆนะครับ เราตอนนี้ความจริงต่างๆมันกลายเป็นเรื่องที่ต้องเงียบและค่อยๆทำ โดยที่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่มันมันครอบคลุมอยู่เนี่ย มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ ที่ไม่มีเนื้อไม่มีน้ำ ไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญ แต่ความที่เป็นหัวใจหรือสาระสำคัญเนี่ย มันกลับเป็นการที่เราต้องทำงานเงียบ เพราะเพราะว่าอะไรครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เกิดขึ้นได้เพราะมันมีความผิดพลาดอย่างรุนแรงอะ มาระยะเวลา สิบยี่สิบ ปี จนมันทำให้เราไม่สามารถจะงูหัวขึ้นได้หรือเชิดหน้าขึ้นมาพูดบางสิ่งบางอย่างได้ เพราะว่ามันผิดพลาดมาเยอะเกินไป พูดง่ายๆว่ามันดูไม่ได้เลยแหละความผิดพลาด มันเลยไม่สามารถจะพูดอะไรที่มันเป็นเนื้อหาสาระได้ แบบนี้เราควรจะหยุดได้แล้วครับ เพราะว่าคนที่เข้าก้าวเข้ามาใหม่แฟนบอลข้างนอกเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องแบบนี้เลย ผมพูดหลายคลิปแล้วมันเป็นปัญหาภายใน เราควรจะก้าวมาพูดในเรื่องสากลและยอมรับและเลิกการบูลลี่ การดราม่าและเลิกการติฉินนินทาได้แล้วครับ มันเป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเขาไม่เอาเรื่องแบบนี้มาใช้ รางใดก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่การดราม่า การติฉินนินทาหรือสิ่งที่มันเป็นมลพิษทางด้านการพัฒนาเนี่ย รางหายนะนั้นมันจะเกิดขึ้นแน่นอน วันนี้ผมได้ยินข่าวกับเรื่องที่แฟนฟุตบอลเกาหลีนำพวงหรีดไปวางหน้าสมาคมฟุตบอลเกาหลีแล้ว ผมบอกไว้เลยครับนี่มันเป็นลางร้ายของฟุตบอลเกาหลีแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเมื่อไหร่ มันไม่เป็นมันมันไม่เป็นสิ่งที่ดีกับการพัฒนาขององค์กรนั้นๆเลย ตรงนี้แหละครับจุดนี้แหละครับเราจะเห็นเราจะเห็นความเข้มแข็งระหว่างฟุตบอลเกาหลีกับฟุตบอลญี่ปุ่น ผมไม่ได้เข้าข้าง ทีมอ่าฟุตบอลชาติไหนนะครับเกาหลีผมก็ชอบแต่หมายความว่าดูความนิ่งความเสถียรและวิธีการคิดก็แล้วกันครับ ตรงนี้ผมไม่อธิบายมากท่านที่มีวุฒิภาวะหรือเป็นผู้ใหญ่พอแล้วเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด ว่าเราอย่าเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง นะครับคนที่มีความสามารถคนที่เก่งเนี่ยต้องกล้าออกมาพูด เราต้องเราต้องยืนหยัดขึ้นมาแล้วครับ อย่าทำงานอย่าทำงานใต้ดินหรือทำงานใต้น้ำเลย โค้ชโปรไลเซนที่เก่งๆ บุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ช่วยกันมาระดมความคิด นะครับเปิดแนวทางไปเถอะครับ ไอ้สิ่งที่มันผิดพลาดมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีเนี่ยอย่าให้มันเป็นบาดแผลจนเราไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลย สงสารคนที่ทำงานหนักอย่างเงียบๆมาตั้งหลายสิบปีแล้ว เขาก็ยังมุ่งมั่นในการผลิตคุณภาพมาสู่นักเตะไทย มาสู่สังคมฟุตบอลไทยอยู่ ดังนั้นนะครับที่ผมพยายามจะพูดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวฟุตบอลไทยณวันนี้เนี่ย ก็เพื่อให้ทุกคนตระหนักว่า ต่อไปนี้ถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดมาอย่างไร สิบยี่สิบ ปีเนี่ยผมทำไมผมจะไม่ช้ำใจครับ ผมก็ดูฟุตบอลมานานแล้วอายุก็ป่านนี้แล้ว แต่ทำไมผมยังมีกำลังใจที่มาพูดเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าผมคิดว่าเราเป็นสังคมฟุตบอล family เนี่ยน้ำใจนักกีฬาแพ้ก็คือแพ้ครับผ่านไป ต่อไปนี้ เรามาเริ่มต้นใหม่ในการพูดคุยในเชิงบวก มีทัศนคติในในเชิงที่มันจะก้าวหน้าไปข้างหน้า อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องหรือเป็นสิ่งที่ เอ่อบ่อนทำลาย ใน passion ในจุดที่เราจะก้าวหน้าไปเราก็ต้องพูดกันตรงๆครับ ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวว่าไอ้ที่ผิดพลาดที่ผ่านมาไม่กล้าแม้จะพูดถึงเรื่องฟุตบอลโลก เพราะมีคนเคยพูดเรื่องฟุตบอลโลกแบบแบบไม่มีความรับผิดชอบมาเยอะ กลัวว่าตัวเองจะเป็นถูกสังคมมองว่าเป็นคนที่ที่มาพูดเพื่อจะได้คะแนนเสียง หรือมาพูดเรื่องฟุตบอลโลกเพื่อเป็นเรื่องความเพ้อเจ้อเหมือนในอดีต เลิกสักทีครับมันหลอกหลอนเรา มันตีกลับทำให้เราไม่ไปไหนมาไหนแล้วครับตอนนี้ อะไรก็ตามแต่ครับ เราต้องกล้าที่จะก้าวเดินต่อไป เราต้องกล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่สูง ไม่ต้องกลัวสิ่งที่ผ่านมา แล้วควรจะลดในสิ่งที่มันนอกเรื่องนอกราว ให้มันเป็นเนื้อหาสาระ อะไรก็ตามแต่ครับ ที่มีลักษณะดราม่ามากๆที่มีลักษณะนอกเรื่องมากๆโดยที่เราใช้มิติของอารมณ์นะครับมากกว่าสติและเหตุผลแล้วเนี่ย มันจะไม่นำพาสู่ความสำเร็จหรอกครับแต่มันจะถอยหลังลงเรื่อยๆวันนี้นะครับใครจะมองเห็นไม่มองเห็นก็ช่าง แต่วงการฟุตบอลในเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวาย เป็นสิ่งที่ผมผิดหวังอย่างมากที่ นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ต้องมาทะเลาะกันในห้องรับประทานอาหาร รู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งที่สมาคมฟุตบอล ของเกาหลีเนี่ย มีมุมมองเกี่ยวกับทางด้านโค้ชค่อนข้างที่จะสับสนไม่แน่นอน ผมมีความผิดหวังอย่างยิ่ง ที่เห็น นะครับประชาชนเกาหลีเนี่ยไปวางพวงหรีดหน้า สมาคม ฟุตบอลแห่งเกาหลีเพราะเรื่องโค้ชของสโมสร สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นลางไม่ดีเลยครับ เราอย่าทำอย่างนั้นครับ เกาหลีเนี่ยปกติเขามีประวัติศาสตร์ทางด้านฟุตบอลมายาวนานพอสมควร แต่ผมคิดว่าเขามีคนเก่งมากพอที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ ในขณะที่วงการฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ย เขายังไม่เกิดปัญหาบานปลายขนาดนี้ถ้าเรามองกันในเชิงลึกและมองให้ละเอียดนะครับ เราต้องมองในมุมนั้นนะฮะ ต้องเป็นในลักษณะของ bird eye view นะครับ มองในมุมสูงมองในมุมกว้าง แล้วเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าเรากำลังอยู่ณจุดไหนเราต้องมอนิเตอร์จุดที่เราอยู่ให้ได้ นะครับว่าเราอยู่ตรงจุดไหน และเราต้องก้าวไปยังไงอย่างระมัดระวังและรอบคอบครับ